สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ครับ และตอนนี้ครับผมอยู่ที่บูธ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับ ที่ขนทัพยนตกรรมรุ่นใหม่ๆครับ มาเปิดตัวในงานแห่งนี้ครับ สำหรับรถยนต์รุ่นเด่นๆครับที่ทาง Mercedes-Benz นำมาเปิดตัวนะครับ มี สอง รุ่นหลักๆด้วยกันนะครับ คือนะครับรถ เอส ยู วี รุ่นประกอบในประเทศครับ gla สองร้อย amg Dynamic นะครับ รวมถึง รถยนต์ซีดาน compact car รุ่นล่าสุดครับโฉมประกอบในประเทศไทยครับ a สองร้อย Progressive นะครับ แล้วก็ a สองร้อย amg Dynamic นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารถยนต์ สอง รุ่นนี้ครับ ที่เป็น แนวรุกหลักของ Mercedes-Benz นะครับ ในช่วงปลายปีนี้จนถึงปีหน้าครับ จะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ คันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับสำหรับ gla สองร้อย amg Dynamic นะครับ ที่เปิดตัวครั้งแรกนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นประกอบในประเทศนะครับ
gla สองร้อย amg Dynamic รถยนต์ Compact เอส ยู วี Generation ที่ สอง มาพร้อมคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นยิ่งขึ้น ภายนอกตกแต่งสปอร์ตสไตล์ AMG รอบคัน ให้ความรู้สึกที่สปอร์ตหรูหรา ภายในห้องโดยสารให้ความกว้างขวางมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นเดิม และการขับขี่ยังให้ความมั่นใจด้วยระบบความปลอดภัยยุคใหม่เต็มพิกัด ขณะที่ขุมพลังขับเคลื่อนให้ความแรงจากเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยมเพียง สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยเปิดตัว The New GLA สองร้อย amg Dynamic ราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในส่วนของ A-Class Sport Sedan รุ่นประกอบในประเทศ วางจำหน่ายด้วยกัน สอง รุ่น ได้แก่ เอ สองร้อย amg Dynamic ราคา สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และ เอ สองร้อย Progressive ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ดีไซน์ภายนอกเน้นความโดดเด่นด้วยการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกของรถยนต์ในกลุ่มคอมแพคคาร์และความปราดเปรียวเร้าใจในสไตล์สปอร์ตซีดานเน้นความคล่องตัวในการขับขี่ ส่วนภายในห้องโดยสารเน้นความทันสมัยหรูหรากว้างขวาง เพื่อประโยชน์ใช้สอยสูงสุดเมื่อเทียบกับรถยนต์ในคลาสเดียวกัน ขณะที่สมรรถนะการขับขี่เน้นเติมเต็มชีวิตในเมืองด้วยเครื่องยนต์ขนาดเล็กเพียง หนึ่งจุดสาม ลิตร แต่ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร นอกจากความแรงปราดเปรียวคล่องตัว ยังให้การประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยมเพียง สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตร
นอกจากดาวเด่นอย่าง gla สองร้อย amg Dynamic นะครับ รวมถึง เอ สองร้อย นะครับ ทาง Mercedes-Benz นะครับ ก็จะนำรถยนต์พลังงานทางเลือกครับ มาให้เลือกหลากหลายรุ่นครับ อย่างคันที่เห็นอยู่นี้ครับ ก็จะเป็น ซี สามร้อย อี นะครับภายในบูธ Mercedes-Benz นะครับ ก็ยังมีรถยนต์พลังงานทางเลือกครับ อย่าง จี แอล ซี สามร้อย อี นะครับ ขุมพลังไฮบริดนะครับ ส่วนคันนี้ครับจะเป็น อี สามร้อย อี นะครับ จะเป็นซีดานขนาดกลางนะครับ สำหรับรุ่นนี้ครับเป็นรถยนต์ซีดานหรูครับขุมพลังไฮบริดครับ เอส ห้าหกศูนย์ อี ครับ นอกจากรถยนต์ในกลุ่มพลังงานทางเลือกนะครับทางค่าย Mercedes-Benz นะครับก็จะนำรถยนต์ ขุมพลังรูปแบบอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้เลยครับตัว อี สองสองศูนย์ ดี นะครับขุมพลังดีเซลนะครับรุ่นนี้ก็ยังคงความโดดเด่นในเรื่องของความแรงและประหยัดน้ำมันนะครับ ในกลุ่มของขุมพลังดีเซลครับอีกหนึ่งรุ่นครับที่น่าสนใจครับ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี นะครับ เอส ยู วี สำหรับคันนี้ครับเป็นพี่ใหญ่ในกลุ่ม เอส ยู วี นะครับขุมพลังดีเซลนะครับกับ ตัว จี แอล อี สามร้อย ดี นะครับ ต่อเนื่องอีกหนึ่งรุ่นครับในกลุ่มของขุมพลังดีเซลครับรุ่นนี้จะเป็นสปอร์ตคูเป้สี่ประตูรุ่นใหญ่ครับ ซี แอล เอส สามร้อย ดี นะครับ รูปทรงดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับตัวถังเป็นสี่ประตูแต่รูปทรง ออกแนวรถคูเป้นะครับ สวยงามครับ ในกลุ่มของรถยนต์อเนกประสงค์ครับก็มีให้เลือกหลากหลายรุ่นครับไม่ว่าจะเป็น วี สองห้าศูนย์ ดี นะครับรวมถึงในกลุ่มของรถยนต์ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมอย่าง G-Class นะครับก็มีให้ชมกันอย่างหลากหลายครับสำหรับค่าย Mercedes-Benz ประเทศไทยครับ ภายในบูธ Mercedes-Benz นะครับ ก็ยังมีรถยนต์ในกลุ่ม Dream Car ให้ชมหลากหลายรุ่นนะครับอย่างคันนี้ก็จะเป็น ตัว ซี สองร้อย Coupe ครับ AMG Dynamic นะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเยี่ยมชมรถยนต์ Mercedes-Benz ในงานมหกรรมยานยนต์หรือ Motor Expo สองพันยี่สิบ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคม ที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานี หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถยนต์ Mercedes-Benz ทุกรุ่น และแคมเปญพิเศษได้ที่ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ